ไอ้ขอทานเอาเงินคืนมานะ
มีเรื่องอะไรกันล่ะครับ
ไอ้ขอทานคนนี้แหละขโมยเงินผมไป
นี่ คุณขโมยเงินเข้าไปจริงเหรอ คุณครับ อย่าเอาเรื่องเขาเลยนะครับ เขาคืนให้แล้วก็ถือว่าแล้วกันไปนะ
อย่าให้ผมเจออีกนะ ไม่งั้นผมจะแจ้งตำรวจ
ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ล่ะครับ
คือ ผมไม่มีทางเลือกนะครับ
แล้ว ทำไมคุณไม่ลองหางานทำดูล่ะ
ผมหามาหมดแล้วครับ แต่ไม่มีที่ไหนรับสักที่เลย ก่อนหน้านี้ผมก็โดนหลอกให้มาทำงาน
หัวหน้าครับ จ่ายเงินให้ผมเถอะนะครับนี่มันก็ผ่านมาสามเดือนแล้ว
เงินอะไร ไม่มี ไป
เห็นแก่ลูกเมียผมเถอะนะครับหัวหน้า ผมต้องส่งเงินกลับบ้านให้ลูกกับเมีย จ่ายเงินให้ผมเถอะนะครับ
อยากได้เงินก็ไปฟ้องเอา ต่อไปอ่ะแกไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ ฉันไล่แกออก
หัวหน้าครับ
คือ ผมโดนผู้รับเหมาลอยแพนะครับ ที่จริงผมก็เอะใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ก็ไม่นึกว่าเขาจะทำกันได้ลงคอ แต่หลังจากวันนั้นน่ะ ผมก็รีบหางานใหม่ทำเลยนะครับ แต่ไปสมัครที่ไหนก็ไม่มีใครรับ เงินเก็บก็แทบจะไม่เหลือ หิวก็หิว ผมไม่รู้จะทำยังไง สุดท้ายก็เป็นอย่างที่คุณเห็น
งั้นเอาแบบนี้ คุณเห็นรถคันนั้นไหม ผมกำลังจะไปทำธุระ ระหว่างนี้คุณก็ล้างรถให้ผม นี่เป็นค่าจ้าง
เออแล้วคุณจะให้ผมล้างยังไงเหรอครับ อุปกรณ์อะไรผมก็ไม่มี
นี่ไงครับ คุณก็ไปซื้อเอาสิ
ได้เลยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
นี่เป็นเงินค่าจ้างล่วงหน้าหนึ่งเดือน สามพัน บาท ผมจะมาล้างที่นี่ทุกวันอาทิตย์ คุณโอเคไหม
ได้เลยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เอ้า นี่มันเกินมาสองร้อยนี่ ไม่ได้แล้วแบบนี้ คุณครับ เอ่อ คุณครับคุณให้เงินผมเกินมาสองร้อยนะครับ
จริงเหรอ คุณนับดูดีแล้วหรือยัง
นับดูดีแล้วครับ ผมก็เลยรีบเอามาคืนคุณไงครับ
จริงๆแล้วเงินเนี่ย ผมตั้งใจใส่เกินมาเองแหละ เพื่อทดสอบความซื่อสัตย์ของคุณ ซึ่งก็เป็นอย่างที่ผมคิด คุณเป็นคนดีนะ เงินเกินมาแค่สองร้อยเนี่ย คุณยังมาคืนผมเลย ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย ผมไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่า ผมมีเรื่องอยากถามคุณหน่อย
ครับ
คุณยังอยากทำงานอยู่ไหม
อยากสิครับ ไม่ว่าจะงานอะไร ผมก็ทำได้หมดเลยครับ
แล้วถ้าผมชวนคุณมาทำงานด้วย คุณจะทำไหม มีตำแหน่งพนักงานที่ว่างอยู่พอดีนะ
ผมก็อยากทำนะครับ แต่ผมจบแค่มสามเองนะครับ
ไม่เป็นไร เรื่องนั้นนะมันเรียนรู้กันได้ ขอให้คุณมีความตั้งใจ ทุ่มเทความสามารถทั้งหมดที่คุณมี ผมเชื่อว่าคนดีและคนมีความซื่อสัตย์แบบคุณเนี่ย ชีวิตต้องก้าวหน้าได้แน่นอน
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ